สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนู Gaming TV วันนี้อยู่กันกับเกม Overwatch part ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Reaper นะครับผม เอาละถึงเวลาล่าแล้ว <laughs> สไตล์การเล่นตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะ ง่ายนะครับ เพราะว่า เป็นตัวที่ไม่ต้องเล็งมากนั่นเองนะครับ แต่ว่า คุณต้องแม่นยำนะครับ แล้วก็ต้องมีความกล้านิดนึงนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ต้องไปสู้ระยะประชิดนะครับผม จำเป็นต้องอาศัยจังหวะนะครับผม แต่ว่าเล็งไม่ยากนะครับ เพราะว่า เป็นปืน shotgun นั่นเองนะครับ ยิงกระจายนะ เอาละเปิดประตูแล้วก็สิ ฉันอยากจะฆ่าแล้ว เปิดเร็ว มีใครมาเฝ้าหน้าบ้านปะวะ ไม่มี เอาละ วันนี้มียายป้านะครับกำลังเป็นที่นิยมอยู่เลยตอนนี้ เล่นโดยเพื่อนผมเอง
Attack commences in 30 seconds.
โอเค โอเค เหลืออีก 25 วินาทีจะทำการปล่อยตัว อึบอดึบ แพทนี้ดีว่าปรับใหม่นะครับผม skill กันกระสุนนี่สามารถกันได้นานขึ้นนะครับ จากของเก่านี่กันแป๊บเดียวแล้ว cooldown นานนะครับ อันนี้กันแบบนานมากเลยนะครับ เหมือนโล่ของไลฮาร์ดเลย ถือว่าเป็นตัวที่ได้รับการ buff ให้แกร่งขึ้นมากนะครับใน patch นี้ เอาละได้เวลาบูแล้วนั่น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 มีใครมาไอหมูหรือเปล่า โรดฮอกใช่หรือไม่ อ้าวเอ้ยโอ้โหไลฮาร์ดพุ่งชาร์จเข้ามาผมเดินยิงไอ้บ้านี่เป็นไงโอ้โหไลฮาร์ดพุ่งกลับเอ้ยเจ๋งว่ะไม่เลวไม่เลวไม่เลว เดี๋ยวเฮ้ย Tracer หน่อยยายเปียกยายเปียกตบสักทีนี่ยายเปียก มีเลือดแค่150แล้วไม่เจียม
ระวังหลวงพี่หลวงพี่ตุ๋ยอยู่ข้างหลัง
ต้องโดนแบบนี้ อะไรนะใครตุ๋ยไม่มี มันตายไปแล้ว
ตุ๋ยฟาร่าไปแล้ว
โอเคทำได้ดีมาก เอาละ เอ้ยดีว่าไม่ใช่โอ้น้ำเพื่อนเราโธ่เอ้ยตกใจหมด เดี๋ยวมีศัตรูอยู่บนหลังคาตรงนู้นนะครับ เอาละนั่นใครฮันโซอุ้ยเอ้ยเอ้ยอีป้าอีป้าแก่แล้ว กลับบ้านไปเลี้ยงลูกไป เฮ้ยแสบมากกระสุนป้า เป็นยาพิษบอดี้สแลมนี่อีป้าไอ้ป้า โอ้โห อุ้ยจังแรดนำไปเลยนำไปเลยสิ เอาละตึ๊บตามมาค่อยๆตามมา โอเค แทงของเราทำหน้าที่ได้ดีมากตายครับเรียบร้อยครับท็อปจอย เอาล่ะ ไหนมีใครวะมีใครไหม อยู่ไหนเอ้ยตกใจฟาร่า <laughs> <laughs> เอาล่ะศัตรูมันจะเดินมาทางด้านนี้นะครับเราก็รอเข้าระยะประชิดเลยนี่ไง
เลย
เอ้ยเอ้ยนี่ไม่โอ้ โดนยานอนหลับเฮ้ยไม่เอาแม็กคลียาโอ้ยผมนี่เป็นผีก่อนเลย อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนนี่นี่นี่โอ้โห แสบแสบแสบ แสบเว้ย เอาละกลับไปบู๊ต่อ เวลาเล่น Overwatch นี่เราต้องจำพยาบาลนะครับนี่แม็กขีตายโอ้โดนสตันอีกแล้วไอ้บ้านี่ คิดบู๊กับฉันก็ต้องโดนจัดการแบบนี้แหละ
ฮิวให้ฮิวให้
เราจำเป็นต้องจำไว้นะครับว่ามีพยาบาลอยู่ตรงไหนบ้างในแผนที่นะครับจะทำให้เราได้เปรียบนะจะมาหวังพึ่ง support อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องพึ่งตัวเอง เอาละ ตบหนึ่งที เอ้ยโอ้โหป้อม นี่ไอ้หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อฮะเป็น support แล้วเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอเอ้ยมีคนมาด้านขวา แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินเข้าตรงนี้ก่อนนะมี ulti แล้วมี ulti แล้ว ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆรอมันกระจุกอยู่ 4-5 ตัวแล้วโดดลงไปเอ้ยโอ้โหเที่ยงตรง <laughs> เอานี่อีแมคครีตายเอาละลงไปข้างล่างดีไหม ยังไม่ต้องลงแล้วกัน มันตายหมดแล้วดีกว่าโอ้โหเกือบ ulti ฟรีแล้วเนี่ย ยังดีที่ฉันคนนี้สังเกตเห็นก่อน <laughs> เอาละ กระสุนไรเฟิลของป้านี่สามารถ heal ได้นะครับเผื่อไม่รู้กันอ้าวแบชเชียนโอ้ได้ได้ได้นี่เป็นไงไอ้หนูตายคารูไหมล่ะมึง เอาละอยู่ไหนอ้าวอีแบชชั่นอีหุ่นกระป๋องอีหุ่นกระป๋อง ตายซะ <laughs> นี่เรายังไม่ตายเลยนะครับเนี่ย โอ้ย สมแล้วที่เป็น Reaper นะครับเป็นเพชฌฆาตตายยากแล้วอีป้านี่อู้หลับ
ขี่แม่งเดินเหนียวเพื่อน
เกลียดอีป้านี่จริงๆเลยมันสั่งหลับได้นะครับหลับนานด้วยนะเนี่ย5 วิเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ข้ามาขี่
แต่ถ้าเกิดถูกยิงก็จะปลุกให้ตื่นนะครับ อ้าวเฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อ ulti หลวงพ่อ ulti นี่หลวงพ่อหลวงพ่อนะ เลือด200แล้วไงอ่ะก็2 นัดตายเหมือนเดิม <laughs> เอาอีป้านี่ไม่เจียมกะลาหัว โอ้โหคิว12ตาย0ว่ะครับ เอา reaper ไปล้วงหลังตายยกทีม
นะข้ามัน
ไม่ยกทีมนี่หว่าโอเค เรียบร้อยอะไรอะไรครับอะไรครับจังแรดยิงอะไรเนี่ยตื่นตระหนกอะไรมีใครมาล้วงหรือเปล่า ฮะ ไม่มีใช่ไหมอ้าวนี่ไม่คาร์บอยมานี่ ในฉันวิ่งไปดักหน้าแกแล้วนี่ตายซะตายตายโอ้โหเบิร์ดใส่เกือบไปแล้วมั้ยล่ะเลือดเหลือ20อุ้ยแสบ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  นี่ <laughs> โดนดักควายแล้วอีโง่ <laughs> เอาละ ตอนนี้เราจะเข็นรถถึงจุดหมายแล้วนะครับ เอ้ย Tracer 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 จัดการก่อนอุ้ยระเบิดระเบิดระวังระวังอุ้ย
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งมวย ข้างหลังข้างหลัง
เอ้ย เห็นแล้วโอ้ยสัตว์เห็นแล้ว ทางข้างหลังนี่หมายถึง Reaper ใช่ไหมเนี่ยเอ้เราก็คิดว่า
โอ้ยมึงกันตาย
Tracer โธ่ เสียสิ่งจนได้ที่ ลุยต่อ อีเดินตึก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  โอ้โหฝั่งเรานอนตายกันเรียบเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปแล้วกันอุ้ย อุ้ยโอ้โหโอเคคุณป้าฝั่งเราถอยมาแล้วนะครับ เอาละเดินเข้าไปเลยดีว่านำไป เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร Tracer ใช่หรือไม่นั่นไงว่าแล้ว โอ้โหทุบพื้นแล้วทุบโดนอะไรบ้างไหมเนี่ย อ๋อฝั่งมันทุบหรอกเหรอนี่ตายซะ นี่เจอสันดาบฟาดเข้าไปไม่ใช่สันดาบดิเขาเรียกอะไรข้อศอกนะฟันศอกไงเป็นมวยไทย นี่ Tracer มันน่ารำคาญด้วยกันอุ้ยเที่ยงตรงเที่ยงตรงโอเคพลาดอ้าวอีเด็กแว้นอีเด็กย้อนเวลาเนี่ยเด็กแว้นมัน Junkrat ไม่ใช่ Tracer เข้าใจผิดได้ยังไงอ้าวไฮนูนไฮนูน
ข้าบ้านนั่นแหละสุดยอด
มานี่ตายโอ้โหหลับอีป้า
หิวให้หิวให้หิวให้หิว้
โถ่เอ ยขอบใจขอบใจแม่ง
หิวหิว
นี่ Reinhardt Reinhardt เนี่ยโอ้โหตัวโตเป้าใหญ่ เล็งโดนง่ายแบบนี้นะฆ่า5ตัวติดต่อกันแล้วนะครับ เอาละขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวรอจังหวะลงไป ulti สวยๆ นั่นไงนั่นไงเราจะถึงแล้วขอสวยๆสักทีนึงเถอะนะ มีใครอยู่เยอะไหมอยู่เยอะแบบนี้แหละอยู่เยอะแบบนี้แหละ ulti เลยเอาโอ้โห
มันยิงใหญ
หล่อครับแบบนี้
่
โอ้โหเก็บ Play of the Game ได้แน่นอนอ่ะ happy <laughs> อ้าวฝั่งมันก็ได้นะเอ้ยโอ้โหโดน Justice for a Box
สู้มันสู้มัน
โอ้โห3ตัวไอ้บ้ามีคนแย่ง Play of the Game เราไปแล้วว่ะ
เคฟาละ
นี่อีเด็กเปรต หน่อย Tracer แม่งน่ารำคาญจริงเลย จะรีบบินไปไหนวะ แม่งถึงแล้วรอดแล้วยาฮูลงไปซะ overtime overtime เร็วอ้าวอุ้ยแมคครีนี่สันเจอศอกฟันเข้าไป นี่ wind walk wind walk อยู่ wind walk อย่าพุ่งมาแล้วกันโอ้ยได้ buff ว่ะขอบใจมาก
บุกเลยปั๊มบุกเลย
โอเคยิงไอ้เหี้ยแม่งโอ้ <laughs> ไอ้สัส โอ้อะไรวะเนี่ยจะสวยอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห
นี่
เกมจบก่อนเลยดูมึง
เป็น Reaper ที่อเดจอนาถมาก
ตายทุเรศมาก <laughs> จบทุเรศมากอ่ะโอ้โห อะไรวะโอ้อดได้อีกไอ้ช็อตนั้นแน่เลยอ่ะมันขโมย Play of the Game เราไปอ่ะโถ่ ไอ้ฟาร่าเลยแม่ง โอ้นี่ไงช็อตนี้จริงด้วยโอ้ โอ้อดเลยกู เซ็ง เล่นดีมาตลอด
เล่นย้ายต้องเล่นอย่างนี้
รู้แล้วอ่ะเดี๋ยวกูคอมเมนต์ให้แหม
ไม่มีใครโหวตให้กูเลย
ไรเฟิล human ดี human ดีคอมเมนต์ไป โหดู kill elimination 26 ไม่มีใครกดไลค์กด Subscribe ผมเลยนะครับเนี่ยเศร้าเลย เฮ้ย Play of the Game ก็โดนแย่งเซ็งว่ะเซ็งจริง